1 เดือนเต็มๆเลยนะครับที่เราสร้างบ้านต้นไม้หลังที่ 2 หลังนี้วันนี้ก็เข้าสู่ส่วนที่
วัน
32 กันแล้วนะฮะเช้านี้พี่ไก่ก็เริ่มทำโครงเหล็กต่ออีกสักนิดสักหน่อยนะฮะส่วนน้องบอลนะครับก็เริ่มทำการขัดไม้กันนะฮะส่วนทางด้านโครงบันไดนะครับต้องมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับทางด้านพี่ไก่นะครับก็เริ่มวัดขนาดการปูพื้นไม้กันแล้วนะครับตัวผมนะครับก็วิ่งไปซื้อสีมานะเลือกอยู่นานเหมือนกันนะครับกว่าจะได้สีนี้มานะอยากได้สีที่แบบว่าออกสีเหลืองๆแล้วก็โชว์ไม้สักทองอะฮะทางร้านก็ได้แนะนำสีนี้มาให้ผมนะผมก็ได้มาลองทาตรงบันไดดูครับถือว่าสวยเหมือนกันนะครับโชว์ลายไม้ได้ดีมากๆเลยนะฮะ
ส่วน ก็ นะครับ ผม
เมื่อเราได้ทดลองสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ย่อกันเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับโชว์ลายไม้ได้โดดเด่นเหมือนกันนะกันน้ำกันฝนทนแดดได้ด้วยเนาะทางด้านพี่ไก่และผมนะครับก็ได้มาลองวิเคราะห์กันดูว่าเราจะทำพื้นข้างล่างเนี่ยทำยังไงกันนะระหว่างที่รอสีแห้งนะครับเราก็มาคำนวณกันนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับต้องทำคานยังไงนะให้คานของเราได้รับแนวพื้นเป็นแนวขวางนะตอนเที่ยงนะครับเราก็ได้กินข้าวเสร็จนะครับแล้วก็มาซ่อมโดรนกันเมื่อคืนเราเห่อกันไปนิดหน่อยครับผมก็ลองบินกันตอนกลางคืนนะครับมันเซ็นเซอร์ไม่จับเนาะบินชนต้นไม้หักไปเลยอย่างว่าครับพวกเราไม่เคยใช้นะฮะไม่ถึง10
ต่อมา นะ เพื่อ ตก เมื่อ ครับ เล่น
นาทีเลยครับเรียบร้อยเลยฮะตกมาตอนบ่ายครับก็พักเรื่องโดรนไว้ก่อนนะฮะวันนี้เราต้องปูพื้นไม้ให้เสร็จนะครับในส่วนของสะพานเชื่อมระหว่างต้นไม้ทั้ง2ต้นนะฮะก็ลุมกันยิงน็อตครับทุกคนเลยนะฮะเราต้องเร่งสะพานตรงจุดนี้ให้เสร็จนะครับอยากให้ปูพื้นตรงต้นไม้ของหลังที่2แล้วนะฮะลุยเดินหน้าเต็มเครื่องกันทุกคนเลยนะครับก็ใช้เวลาในการยิงไม้ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะต่อมานะครับผมก็ได้พาทุกคนนะครับมาทำพื้นตรงส่วนนี้นะครับที่เราคำนวณกับพี่ไก่ไว้เราก็ต้องแกะไม้ที่เป็นโครงเดิมออกทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าไม้ที่ผมจะใช้ปูเนี่ยมันจะเป็นแนวขวางนะครับแต่โครงเดิมที่เราทำไว้มันจะเป็นแนวตรงๆไปครับเหมือนข้างบนบ้านต้นไม้นะฮะผมกับพี่ไก่ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแนวใหม่ทั้งหมดเลยครับรื้อออกให้ใหม่หมดเลยนะฮะถือว่าตรงจุดนี้ครับใช้เวลากันอยู่พักใหญ่เลยครับนานมากๆเลยนะครับเพราะเราต้องมาหาระดับความสูงกันใหม่ครับรวมถึงการหาฉากต่างๆเริ่มใหม่กันหมดเลยนะฮะแล้วก็ต้องคำนวณบันไดทางขึ้นด้วยนะครับว่าจะเอาแบบไหนให้เพียงพอกับไม้ที่เรามีอยู่นะเมื่อเราคำนวณทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการยึดน็อตให้เข้าที่เข้าทางนะตามเสาปูนที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะฮะก็ต้องใช้ดอกสว่านยาวๆแบบนี้ครับแล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือของมาซารุครับเอาอยู่แน่นอนนะฮะในการยิงแบบนี้เนาะนี้เทคโนโลยีก้าวไกลไปมากเลยนะครับเมื่อก่อนเราก็มีแค่มอเตอร์ธรรมดาใช่ไหมครับแต่อันนี้มันเป็นมอเตอร์
เพราะผม ก็ สมัย
brushless แล้วเนาะมันก็เลยทำให้การทำงานของพวกเรามันสะดวกสบายง่ายขึ้นรวมไปถึงไม่ต้องมีสายเสียบปลั๊กให้ระยงระยางอีกแล้วครับมันใช้แบตเตอรี่เอานะฮะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องความแรงเลยครับอัดน็อตทีน็อตขาดไปหลายตัวเลยนะฮะมอเตอร์ brushless นี่ยอมรับจริงๆนะครับแรงมากๆเลยนะฮะเมื่อเราวางคานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต่อมาเราก็มากะระยะนะครับของไม้ที่เราจะปูไม้พื้นไม้แผ่นกันนะชนิดของไม้ที่ผมเลือกปูพื้นในขณะนี้นะครับหลายๆคนจะเห็นว่ามันออกดำๆแบบไม่ค่อยสวยเนาะไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าไม้ค้ำนะครับคือถ้าเป็นคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะแบบว่าเอาไม้เนี่ยมาสร้างบ้านเพื่อให้ค้ำหนุนค้ำจุนอะไรพวกนี้ฮะผมก็เลยเลือกใช้ไม้ชนิดนี้นะครับมาทำเป็นแผ่นข้างล่างครับเพื่อค้ำหนุนค้ำจุนของบ้านมาสรุไว้นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะวันนี้ก็เป็นเวลา 5:30 แล้วนะครับก็ยังปูพื้นไม้ยังไม่เสร็จนะแต่อย่างน้อยตรงสะพานเชื่อมระหว่างบ้านต้นไม้ของเราเนี่ยเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีช่องว่างให้น้ำไหลผ่านหน่อยส่วนที่เหลือนะครับตรงพื้นนั่งเล่นตรงนี้นะเราต้องมาทำบันไดทางขึ้นนะครับแล้วก็รั้วรอบๆด้วยนะครับอีกเรื่องนึงนะครับผมอยากตั้งชื่อสะพานนี้ครับอยากจะให้มีชื่อติดไว้ข้างๆสะพานนะฮะอารมณ์แบบว่าที่เราทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกันมาเนี่ยทำให้เรามีเพื่อนมีคนรู้จักที่ทำให้พวกเราได้มารู้จักกันอารมณ์ที่ผมอยากได้ก็อารมณ์ประมาณนี้ครับพอมีความคิดดีๆนะครับก็ลองตั้งชื่อสะพานให้ผมหน่อยละกันนะฮะเดี๋ยวผมมานั่งไล่อ่านคอมเมนต์เอานะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามกันครับผมกับพวกเราครับทำไปเรื่อยไม่มีสาระครับ
เดี๋ยว ผม นะฮะ